โอเคครับ เรามาต่อกันดีกว่า ต่อไปด่านที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ อันนี้คืออะไร สอง ห้า หนึ่ง หก สาม เอ่อ หนึ่ง เจ็ด สอง แปด อะไรอ่ะ มันเป็นเหมือน อ๋อ นี่ไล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 ่แล้วก็ดี แล้วก็ อันนี้ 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 อันนี้ให้หาตัวเลขเหรอ เลขที่สามคือเลขสี่ เลขสองคือเลขหก เลขสี่คือศูนย์ เลขหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ
เลขหนึ่งอยู่ไหน
นี่ไง สาม โอเค เรียบร้อย โอ้โห คิดเลขอีกแล้ว เป็นเก้า เก้า หก เก้า หก เดี๋ยว อ๋อ รู้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหรอ แมทอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอ
ยี่สิบห้าคูณสี่ได้เท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบวกเป็นสี่ร้อยสิบลบแปดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ ไฟล์ secret room
อยู่แถวนี้เปล่า
อันนี้คือห้ามโดนเหรอ ชึบ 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 โอเค ขึ้นยังไงอะ bro มันขึ้นไงอะ มันกระโดดไงอะ โอ้ ได้แล้ว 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 ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสามร้อยเหรอ ยี่สิบห้าคูณสามร้อย แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้า อันนี้ง่ายอยู่ อันนี้ง่ายอยู่ อ๋อ นี่ไง นี่ไงทุกคน first question ก็คือ เก้าสิบหก ปึ๊บ กระโดด โอเค ได้ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ นี่ไงทุกคน เลี้ยว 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 สี่ เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง แปด สาม หก คืออะไร ผมไม่เข้าใจ เลขสอง เลขแปด เลขเก้า แสดงว่ายังมีอีกตัวหนึ่งที่เราหาไม่เจอ เลขสี่ นี่ไง เจอแล้ว โอเค เราก็จะได้เป็น เจ็ดหนึ่งสามหก เซียส โอ้โห โลภ โอ้โห เลขที่สามเนี่ยจะอยู่ตัวแรก เลขที่สองจะอยู่เลขที่สอง เลขหนึ่งจะอยู่ที่สาม สองอันสุดท้าย ไม่ยากเท่าไหร่นะ ห้า หนึ่ง สอง แปด โอ้โห แล้วเราต้องไปทั้งหมดเนี่ยเหรอ ก็ไม่เท่าไหร่ โอเค เรียบร้อย แล้วก็อันสุดท้าย ทำแสบตาเกิน ฮึบ โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย จะบ้า โอเค เรียบร้อยแล้ว โอ้ย กว่าจะผ่านโคตรเหนื่อย เหนื่อยมาก เลขเก้า เลขเก้า แล้วก็ เก้าแปด เก้าแปดศูนย์เก้า D คือสี่ W คือยี่สิบสาม R คือสิบแปด A คือหนึ่ง F คือหก M คือสิบสาม S คือสิบเก้า เอ่อ ทั้งหมดเป็น สิบเก้า บวกหนึ่งเป็น ยี่สิบ บวก สิบสาม เป็น สามสิบสาม บวกหกเป็น สามสิบเก้า โอ้ย อันนี้ก็จี้กว่าคำนวณเลขอีกบอกเลย อ้าว อ๋อ โอเค ไม่ใช่ ไหนวะ เดี๋ยวนะ เอ่อ อันนี้ อะไรอ่ะ เอ้า ผมบั๊กปะเนี่ย เลขแปด เลขห้า แปดห้าเหรอ มีเลขอีกไหม สิบเก้า ยี่สิบสี่ เป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ครับ ตอบสุดท้ายครับ โอเค เรียบร้อย เอ่อ อันนี้ต้องโดดเหรอ ฮึบ ฮึบ โอ้ย โอ้โห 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 ว้าว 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 โอเค ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ไปต่อ เอ่อ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคีย์แรกก็คือ สี่ลบสอง เท่ากับสอง แล้วก็ต่อไปคือ สี่คูณสอง เท่ากับแปด ตัวสุดท้ายคือ สี่บวกสอง เท่ากับหก พอเข้าใจใช่ไหม อ่า ต่อไป ข้อสอง ก็คืออย่างแรกเลย เจ็ดลบห้า เท่ากับสอง อ่า ได้ตัวแรกแล้ว ตัวกลาง เจ็ดคูณห้า เท่ากับสามสิบห้า เจ็ดบวกห้า เท่ากับสิบสอง อ่า พอเข้าใจเราใช่ไหมครับ อันแรกคือเก้าลบหนึ่งเท่ากับ แปด ต่อไปคืออันที่สอง เก้าคูณหนึ่งเท่ากับ เก้า เลขสุดท้ายคือเก้าบวกหนึ่งเท่ากับ สิบแปด เก้า สิบ ถือว่าเคลียร์นะครับ โอเค สนุกนะ สนุกเลย เป็นยังไงบ้างครับกับ map ESCAPE เก้าสิบเก้า Room นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ แล้วก็ได้สาระกันบ้างนะฮะสำหรับ map นี้ก็โอเคนะ ประทับใจนะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย